กราบสวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้มากินตำซั่วข้าวปุ้นนำกันจ้า เผ็ดนัวสะใจดี ผักกับเฮาก็สิมียอดผักบุ้ง แล้วก็กระถิน หน่อไม้ต้มจ้า ว่าสิอัดคลิปลงเลยบ่ได้ เสียงเพลงเขาเจ้าดิน อันโทรศัพท์เสียงเพลงมันเข้าก็เลยตัดเสียงออกจ้ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า ตำซั่วข้าวปุ้น เผ็ดสะใจดีจ้ะ แซ่บๆ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ สายเส้น สายเส้น บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว กินกับหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม กินกับอันนี้เผ็ดเด้อ ตำข้าวปุ้นก็เผ็ดแล้ว มากินกับหน่อไม้เผ็ดเข้าไปอีก เสียงมันอันนี้ได้ เสียงรบกวนหลายโพด เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่ ว่าสิบ่ได้ยินเสียง คันบ่มีเสียงเพลงก็บ่เป็นหยังหรอก มันได้มีเสียงเพลงเข้า ก็เลยว่ามาตัดออก มาแซ่บๆ นำกันจ้า เส้นขนมจีนเส้นน้อย แซ่บๆ น้องพอดนอนก็ฟ้าวถ่ายคลิป คันบ่ซั้นจอมป่วน กวนอยู่พอปานนั้นแหละ แซ่บๆ จ้า ไปหาสาวในกะกราบขอโทษขออภัยเด้อ โทรศัพท์เครื่องเดียว คันลูกบ่ว่างก็บ่ได้จับ กลางคืนคือกัน จนเพิ่นนอน บางเทื่อเจ้าของก็อยากนอนก็เลยนอน ก็ช้าแหน่ ไปหาเพื่อนใหม่ก็ช้า คนติดตามยังคือเก่าอยู่ <laughs> เพราะมัน น้องพอดเล่นโทรศัพท์หลาย คันเพิ่นได้จับเพิ่นก็บ่วางเด้ ก็ได้ซักษา ไปหาเพื่อนใหม่แหน่ หาเพื่อนเก่าแหน่ เลาะอยู่เพิ่นนั่นแหละ บางเทื่อก็บ่ได้จับโทรศัพท์เลย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามารับชมคลิปให้จ้า ปิดเปิดปิดเปิด คือว่าอันเสียงเพลงสิบ่เข้า เข้าเสียงดังโพด มันอันเด็กน้อยเขาเจ้าปิดเทอม แล้วก็ถืกวันเสาร์แหน่ มันนั่งเล่นหน้าบ้าน มันก็เลยยาก ถ่ายคลิปว่าถ่ายอยู่หน้าบ้าน กินยามใดก็บ่เบื่อเด้อจ้ะพี่น้อง ส้มตำ กินได้ทุกเวลา เดี๋ยวก็ปิด เดี๋ยวก็ปิด ย้านเพลงเข้าแฮงเข้าซ้ำ ม่วนเส้นนำกันจ้า กินมุมมาม กินบ่จบบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ กินไปนำ ระแวงไปนำ เสียงรถแหน่ เสียงนั่นแหน่ แล่นออกแล่นเข้า กินฟ้าวกินฟาง กว่าสิได้คลิปหนึ่ง โอ้ย จักสิหาหยังได้มาลงพี่น้องเอ้ย ลงแนวเก่าแล้วก็ย้านเบื่อเนาะ เบิดเกลี้ยงถาด แซ่บแฮง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแล้วจ้า มันหมดแล้ว ไปแล้วจ้า